สวัสดีครับน้องเก้านะครับก็จะมารีวิวกับปูนะครับน้องๆไม่เห็นเนาะ ก็เดี๋ยวเอาชื่อนะครับนี่นะ ก็สำหรับขอบคุณนะครับที่มาดูน้องเก้าในวันนี้เลย เก้าก็เตรียมไปแล้วนะครับ เค็มๆครับเค็มๆ ทำได้นะครับทำได้นี่ เอาจริง เก๋ว เก๋ว ว้าวแล้วก็ไป อร่อยจริง ออกกับปูครับ ออกกับปูครับพี่น้องนี่เด้อ ตากล้องใหญ่ไปแข่งวิบากครับพี่น้อง วันนี้นะ วิบากครับโอ้ย พี่ตั้งแต่หมู่บ้านหอดเศร้าพี่น้อง บนรับบนนวลครับ เวลาบนนอนเนาะ แก่งสายเลียว นะครับแก่งสายเลียวน้องกากาชิมา กินกินกิน โอ้พูดฮะ ก็ที่ครับพี่น้อง กองที่หนึ่งไปแล้วกองที่สองเลยครับบริวุ้ยกะมันครับพี่น้องวุ้ยเบิ่งแนวเบิ่งแนวนุ้ย อันนี้บนซ่อนครับ อันนี้ออนซ่อนครับพี่น้อง ปาด กะมันเบิ่งกะวุ้ย ออนซ่อนครับพี่น้องออนซ่อนเนี่ย กากันสิมากิน ก็สิยัด อันนี้น้องก้าวสร้างขึ้นมาเองเดี๋ยวสิพูด อันนี้น้องก้าวสร้างมาว่า สิพูดกับอันนี้ ยัดเข่ากระปูด้วยครับยัดเข่ากระปูภาคอีสาน นะครับ ก็สิยัดเป็นแบบนี้ประกบประกบเข้าด้วยกันรอ1 นาทีไม่ต้องรอนานครับพี่น้องแกะออกมา เดี๋ยวไหมพี่น้องไม่เห็น เอาไหมเอาไหมพี่น้องไม่เห็นเนาะ นี่ครับรอ1 นาทีแป๊บเดียว มาครับ นี่ครับอร่อยครับพี่น้องหน้าตาเมื่อกี้ออกมาแบบนี้ อร่อยอะครับ น้องยิ้วนำครับ เนี่ย เฮ็ดหยังครับ เป่าๆ แหย่สาหร่ายลูก แหย่สาหร่าย มารับกินกล่องแหย่กะปูกันเด้อครับพี่น้อง นี่นะครับ อร่อยจริงๆ แจ๋ว ฝากคลิปนี้ไปให้ช่างน้อยนำเด้อครับ ตากล้องเด้อครับ ตากล้อง เออ หามาเบิ่งอันนี้กะขอกดไลค์ให้น้องเก้านำเด้อครับ ใกล้สิจบแล้วครับ อ่องกะปูสิเบิดแล้ว เป็นร้อยๆ ตัวครับ มื้อนี้กะอยากสิเดือดเด้อครับ แต่ว่าบ่พูดให้ฟังดอกครับ เดี๋ยวรอบหน้าสิมาปรึกษานำเด้อครับ บาย สวัสดีครับ เดี๋ยว บาย